ครับผมก็สวัสดีครับผมก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปเป็นเปิดลูกบาศก์แตงโมกับเปิดลูกบาศก์ลายให้ดูนะครับเพราะว่าลูกบาศก์แตงโมเนี่ยผมใกล้หมดอายุแล้วนะครับเหลืออีกสี่วันเอง ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดให้ดูนะครับ <laughs> ได้มาสามสิบเพชรอยู่ครับลูกบาศก์เพชรนะ อ่าลูกบาศก์แตงโมกับลูกบาศก์ลายนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนดูแป๊บนึงเนาะ นี่ครับลูกบาศก์ลาย หนึ่งลูกครับ ผมว่าผมมีเยอะอยู่ลูกบาศก์แตงโมเนี่ย อีกหนึ่งลูกครับแตงโม ลายอีกหนึ่งลูกครับ ผมว่าจะมีประมาณสักหก หกถึงเจ็ดลูกนะลูกบาศก์พวกนี้ นะครับก็ ขอสัก สองสามร้อยเพชรได้ไหมเปิดลูกบาศก์ <laughs> ขอสัก สองร้อยถึงสามร้อยเพชรนะลูกบาศก์แตงโมนะจ๊ะ อ่ะ เอ่อเหลืออีกไหมอ่ะ เหลืออีกครับอ่ะ เหลืออีก หมดย่างหว่า หมดย่างน่าจะหมดแล้วมั้งครับอ่ะ อ่ะเหลือนี่แถมว่ะไอ้นี่แถมมา เออ โอเคผมหมดละไปครับเดี๋ยวเราเปิดก่อนก่อนครับไป เดี๋ยวนี่ออกก่อน ปึ๊บเพชรไหม ไม่ได้เพชรครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองประเดิมศึกเปิดบากแตงโมก่อนละกันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับยัดผงมาแล้วผม ยัดผงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบผงนะครับ ยัดไปครับ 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 เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่ลูกกลางกันก่อนนะครับลูกกลางก่อนอ่ะ สูตรก็คือหมุนครบสามครั้งแล้วเปิดครับหนึ่ง สอง สามอ่ะ ขอเพชรได้ไหมขอเพชร อื้อหือ <laughs> นี่ลูกบาศก์แตงโมของพี่เหรอครับเนี่ยยัดผงไปหนึ่งร้อยหกสิบผงนะ โห บ่องตรง ลูกบาศก์เพชรยังดีกว่าได้ลูกบาศก์แตงโมอ่ะเออ อ่ะ ลูกที่สองครับ ไม่ต้องใช้สูตรแล้วครับเปิดไปเลย สูตรไม่มีครับใช้แม่ง โอ้โห สามร้อยเพชร ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลย โอเคครับผมได้สามร้อยเพชรครับ บรรลุเป้าหมายแล้วผมสามร้อยเพชรได้ละได้ได้สามร้อยเพชรมาละ ใช้ได้เลย ขอได้ไหมสามร้อยเพชรอืม ขอเพชรหน่อยขอเพชรหน่อยเพชรเพชรเพชร โอ้ได้มาห้าสิบเพชรครับ โอเคเว้ย ถือว่าคุ้มนะผมถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะจิ้มที่เป็นลูกลูกซ้ายก่อนดีกว่าครับไป ลูกซ้ายก่อน ปึ๊บ อ่า ขอเพชรหน่อย ได้มาสองร้อยเพชรนะครับโอเคเลย ได้มาทองสองแสนอีกครับถือว่าโอเคนะ อ่ะ อีกครั้งหนึ่งครับเปิดไปลูกกลางครับปึ๊บ อ่า ขอเพชรขอเพชรขอเพชร <laughs> จี้อะไรวะเนี่ยเครื่องสร้างประตูหลายมิติ <laughs> จี้โคตรเก่าอ่ะเออ อ่ะ ลูกนี้ครับ ปั๊บ ขอเพชรขอเพชรขอเพชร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  โอเคครับก็ สรุปว่าเราเปิดสามร้อยได้เปิดแตงโมได้มาสามร้อยเพชรแล้วก็ลูกบาศก์อะไรอีกสองร้อยเพชรแล้วก็ ลูกบาศก์แตงโมอีกห้าสิบเพชรใช่ไหมแล้วก็อีกห้าสิบเพชรก็รวมได้มาอยู่หกร้อยเพชรนะครับ เฮ้ย ผมว่า work อยู่นะได้มาหกร้อยเพชรนะครับ ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลยหกร้อยเพชร โอ้สามชั่วโมงอีดอก <laughs> ก็โอเคผมคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับก็มาเปิดลูกบาศก์ให้ดูนะครับก็เปิดไปทั้งหมดหกลูกนะลูกบาศก์แตงโมนะครับก็ได้เพชรมาอยู่ประมาณหกร้อยเพชรนะครับ โอเคเนาะก็ชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ